ก็สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับ อยู่กับผมจ่าแมนครับ ทางช่องจ่าแมนแทรคเตอร์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อู่ ป.เจริญการช่างครับอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมครับ ป.เจริญการช่าง by ช่างปุ๊ครับ มาดูอีกหนึ่งค่ายครับ ที่ตอนนี้กำลังมาแรงครับ ป.เจริญครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาครับ ตัวตู้แอร์ยังไม่เสร็จครับอยู่ด้านในครับ ก็มาดูส่วนประกอบหลักครับ เป็น J5 ครับโบคู่ ช่วงล่างเป็นของแมงป่องครับ 2 HT แมงป่องครับ มอเตอร์คายาบ้าครับ โซ่แมงป่องแล้วเลอร์แมงป่องครับ ปั๊มจะเป็นของไดกินหมดนะครับไดกิน23โอ้สวยงามครับ ป.เจริญ จะไม่สูงเหมือนเพื่อนนะครับ แต่แปลกกว่าเพื่อนนิดนึงครับปอ ระบบ วางยอยวางปั๊มตัวเดินครับ วินท้ายเครื่องตัวนี้จะใช้เป็นเกลียวนะครับ เห็นไหมครับ ยอยยางครับตรงนี้ แปลกๆหน่อยครับช่างปุ๊ ตัวนี้เป็นยกหน้าครับ ชุดพลอยครับ ป.เจริญการช่างครับข้อมะน้ำเหล็ก เงาเงาครับ เงามาก ท่อส่งข้าวตัวนี้ หมุนไม่ได้180นะครับตัวนี้ ใช้มอเตอร์เป็นตัวปั่นครับนี่ครับ ตัวนี้ใช้ไฮดรอลิกเยอะครับ ดูครับชุดแพรครับ ใช้ไฮดรอลิกเยอะมากครับ นี่ครับ ตั้งหนวดก็ไฮดรอลิกครับ ไม่รู้ว่าแพรอะไรเป็นอะไรบ้างครับ ตรงนี้เป็นที่เติมมันไฮดรอลิกครับ ทางไฮดรอลิกมีแค่นี้ครับ เล็กนิดเดียวครับของ ป.เจริญ ตรงนี้เป็นเกียร์วัดมาตรฐานครับ ดูพวกเฟรมครับ ชุดหน้าครับ ใช้ไฮดรอลิกเยอะมากครับ ช่างปุ๊ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนครับ เลดทั้งคันครับ มุมมองด้านบนครับ ความร้อนแบตเตอรี่เจครับ อันนี้ชุดแพรครับไม่รู้แพรอะไรเป็นอะไรบ้างครับดูเอาครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเดือนครับ เนี่ยครับมุมมองด้านบนครับ ถังอุ้มครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ2 ตัน 2 2 ตัน 3ครับ มุมมองสายพานครับ ใช้ตุ๊กตาคู่นะครับพัดลม ตัวเดียวมันจะโหนมากครับตอนผมเล่นอยู่ก็ ไอตัวนี้พังบ่อยมากครับพัดลม คือวินมันจะดึง แล้วมันแตกไวครับ ให้ดูรอบคันครับ ของป.เจริญ เป็นอีกหนึ่งอู่หนึ่งค่ายครับ ที่ต่อรถสวยมากครับ แล้วก็เกี่ยวดีมากครับ มาแรงมากๆตอนนี้ครับ เห็นไหมครับตุ๊กตา มีแค่นี้ครับ คันชักใช้ตัวเดียวนะครับ ตัวใหญ่ครับ ตะแกรงนะครับ ถังน้ำมันปุ๊เจริญครับถังน้ำมัน สวยครับเงามากครับ รถช่างปุ๊ ให้ดูคร่าวๆครับ รอบๆคันเลยครับ ชุดหน้าครับ ใช้มอเตอร์ปั่นครับ มอเตอร์ใหญ่เลย ก็เป็นอีกหลายๆทางเลือกครับเพื่อนๆเลือกดูครับ เกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวครับ หลายๆค่ายครับหลายๆอู่ นี่บริเวณรอบๆบ้านช่างปูครับ เดี๋ยวเบอร์โทรช่างปุ๊ ให้ไว้ครับ ตามนี้นะครับเบอร์ช่างปุ๊ โทรสอบถามได้ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจครับ สำหรับนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ที่ให้การติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ